สวัสดีครับ สวัสดีงามๆ กับป้อแม่ปี้น้องกู้คู่คนครับ วันนี้มาปะกับน้องซุนฮี เจ้าเก่าเจ้าเดิม เพิ่มเติมก็คือเอาความฮักในก๋านทำอาหารเหนือ ของกิ๋นดีๆ ลำๆ มาฝากหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อกั๋นกู้แลงนะครับ วันนี้ก็ฝากเถิงป้อแม่ปี้น้องกู้คนเนาะ ก็ป๊นกระแสโควิดมาเนาะ ใผตี้บ่ฮู้ข่าว ฮู้แจ้งหันจริงเนาะ ฟั่งลงข่าว ฟั่งอู้ฟั่งจ๋าได้เนาะ คนนั้นติดบ้านนี้ติดจ๋าอี้เนาะ เยียะหื้อจาวบ้านหวาดผวานะครับ จะออกไปไหนก็กั๋วกั๋นเนาะ ถ้าบ่ฮู้แต๊จะไปฟั่งอู้แต๊เนาะ เปิ้นจับปรับกั๋นนะ ป้อแม่ปี้น้อง ถ้าเป๋นแต๊เปิ้นตึงลงข่าวนะครับ วันนี้น้องซุนฮีก็จะมีสองเมนูนะครับ จะมาเยียะกับข้าวหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อเนาะ ของกิ๋นปื้นเมืองนะครับ วันนี้ก็มาเถิงช่วงแฟนคลับตับแข็งหมดนะครับ มา มา แฟนคลับตับแข็งเนาะ ป้อแม่ปี้น้องครับ นี่ มีสักโบกเนาะ ตะวันกาบแก้วละ ซัดเหียฆ่าโควิด ล้องคอเหียหน้อย ล้องลำไส้ ล้างลำไส้ครับ นะ แต่ว่าอ้ายเบาเปิ้นว่า อมเหียก่อนเนี่ย อมเหียก่อนเนี่ย มันจะได้ฆ่าเจื้อตังตุ่มมันนี่เหียก่อนเนาะ ต๋ามเปิ้นไปครับ ต๋ามคำขอ <laughs> รสหวานทานง่ายครับ น้ำสมุนไพรของตางเหนือครับ มาผ่อเมนูกั๋นเนาะ นี่แหละครับ แลงนี้น้องซุนฮีก็จะมาลาบหลนป๋าดุกนี่ครับ นี่ ปิ้งมาเรียบร้อย เรียบร้อยเนาะ นี่ก็มะเขือแจ้จี่นะครับ มะเขือแจ้ก็เขียมเขียม มีกะแก่นเหลืองๆ กั๋นตึงนั้นครับ ป้อแม่ปี้น้อง นี่นะ ผมว่าสมัยแต่ก่อนคนเฒ่าคนแก่ คนเฒ่าก็เข้าบ่ตานเนาะ เปิ้นมีลูกนักหลานหลายนะ สมัยก่อนป๋าก็บ่ใจ้นักเหมือนสมัยนี้เนาะ เปิ้นต้องพึ่งนี่ครับ ตั๋วจ้วยเนาะ คนหลายเปิ้นก็ตึงเอามะเขือมาลาบใส่ป๋าดุกนี่นะ เป๋นของดีของลำของประจ๋ำภาคเหนือนะครับ ลาบป๋าดุก ลาบหลนป๋าดุกเนาะ แล้วก็จะมาต้มส้มป๋าดุกตวยครับนี่ ป๋าดุก ลาบเหียตั๋ว ต้มเหียตั๋วครับ มาผ่อเครื่องต้มส้มเนาะ นี่ครับ จะไคร้ ข่า หอมแดง หอมขาวครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป๋นฮากหอมป้อมตวยเนาะ ฮากหอมป้อม ชูรส รสดี กะปินะครับ นี่ก็ยอดส้มป่อยเนาะ มะเขือส้ม นี่พริกใส่หีบนึ่งครับ อันนี้จี่มาเรียบร้อยครับนี่ มาต้มกั๋นเลยครับ มาต้มมาลาบกั๋นเลยครับ ป้อแม่ปี้น้อง แลงนี่สุดยอดครับ น้ำก็เดือดนี่โบ๊ะๆ แล้วเนาะ เครื่องครัวนี่ครับ ตี้ต้มส้มน่ะ จ้งลงไปเลยนี่ แต่ว่าลาบจิ๊นเนาะ วันนี้ลาบป๋า หลังจากตี้กิ๋นผักกิ๋นหญ้ามานักเนาะ กิ๋นจิ๊นกิ๋นป๋าพ่อง ลาบๆ ซ่าๆ พ่อง เหมาะนะครับ นี่ครับ ผมปรุงชูรสรสดีไปเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยว ใส่เกลือไปตวยหน่อยนะครับ นี่เกลือนะครับ บ่ใจ้ผงชูรสเน่อ นี่ไปเลย เฮาปรุงไปเหียก่อนนะครับ ต้มป๋า ถ้าว่าปรุงแม่ลูน เฮาไปกลนไปพลิกมัน มันจะคาวนะครับ ปล่อยมันละไว้นี่เนาะ เดี๋ยวเฮามาใส่ป๋าครับ มาลาบปลาดุกกั๋นก่อนครับ นี่ครับ น้ำเดือดได้ตี้เนาะ มาใส่พริกลงเลยครับ เอาตึงควันตึงหยังลงนี่เลย เผ็ดๆ ครับ แลงนี่ เผ็ดฮ้อนๆ ล้างมือแก๋งฮ้อน จ้อนของเฮาครับ นี่ ปลาดุกจ่งลงไปครับ นี่ จ่งลงไป กดมันละไว้นี่ครับ เถิงเวลาตี้เฮามาลาบปลาดุกแล้ว นี่แหละครับ ปลาดุกของเฮาเนาะ แตะเอากระดูกเอาก้างหยังออกเรียบร้อยเนาะ บ่าเขือนี่ก็ปอกเปียกเหียนะครับ นี่น้ำพริกผมตำไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวก่อนครับ ก่อนตี้ผมจะเอาป๋าลงเนาะ เอาน้ำต้มสุกลงไปเหียก่อนนะครับ พร้อมด้วยข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วใส่เหียหน้อยเนาะ คนเหียก่อน เดี๋ยวมันจะบ่เข้ากั๋นเนาะครับ เอาเวลาเฮาเอาไอ้ปลาดุกลงไปตำเหียก่อนนะ ก่อนตี้ใส่ข้าวคั่วไปเหียก่อนครับ มันจะหอมนะครับ เมนูนี้ ผงชูรสไปเหียหน้อยนะครับ นี่ ปรุงเหียก่อนเนาะ ชูรส น้ำป๋า จ่งลงไป แลงนี้ป้อแม่ปี้น้องได้หยังกิ๋นแลงกั๋นครับ นี่ มะเขือปลาดุกปิ้ง ปลาดุกย่างเฮาเนาะ จ่งลงไป นี่ย่างคนเดียวนะครับ นี่นะ นะครับ ตำเลยครับนี่ ลาบปลาดุก จะมาลาบใส่เขียงนี่มันบ่เข้ากั๋นนะครับ นี่ สุดยอดครับ ลาบปลาดุกวันนี้ นี่ครับ พอดี นี่ออกก่อนเนอะ นี่ทั้งบะเขือแจ้มันเละมันแล่นก่อนครับ นี่ ลาบปลาดุกเดี๋ยวนี้เปิ้นบ่ใจ้ลาบในเขียงแล้วนะครับ เปิ้นเอามาใส่ครกตึงนั้นนะครับ เมนูสุดยอดแห่งหนึ่งเมนูนะครับ ข้าวเหนียว ข้าวเจ๊าล้านนาของเฮาเนาะ นี่ หอมกลิ่นเครื่องเทศตังเหนือขึ้นมาตึ้งๆ นะครับนี่ นี่ครับ ขูดแก๋นครกเหียกำ หอมป้อม ต้นหอม ผักไผ่ หอมด่วน พร้อมด้วยหอมแดงนะครับ โจ้ลงไปนี่ โจ้ลงไปนี่ นี่แหละครับ พอนี้ ใส่น้ำไปก็แห้งจั๊บพอดีนะครับ นี่พอนี้ ซุลฮีกะระยะจับเบ๊ะอย่างเตะไว้เลยนะครับนี่ นี่แหละครับ หน้าต๋าลาบปลาดุกของเฮาครับ นี่แหละครับ ต้มส้มปล๋าดุกเฮา สุกใก้ได้ตี้แล้ว สุกใก้ได้ตี้ ผมมาใส่ครับ ต้นหอม หอมป้อม หอมป้อมเป้อ ใบมะกรูดครับ จ้งลงไปนี่ ดับกลิ่นคาวมันแหม เพิ่มรสชาติกลิ่นสมุนไพรของประเทศไทยครับ นี่ นี่ อื้อหือ สุดยอดครับป้อแม่ปี้น้อง ผ่อเต๊อะนี่ ครับ ปิดแก๊สเลยครับ หอมขนาด หอมป้อมเป้อ หอมป้อม ใบมะกรูดนะครับ ขึ้นมาตึ้งๆ ครับ แล้วก็นี่นึ่งข้าวกิ๋นอุ่นๆ ฮ้อนๆ เหมือนเดิมครับ นี่ เสร็จเป๋นตี้เรียบร้อยครับ ป้อแม่ปี้น้อง มากิ๋นข้าวกับน้องซุนฮีนะครับ มาครับ มาครับ มากิ๋นลาบหล่นปลาดุกกับต้มส้มปลาดุกครับ วันนี้เมนูของกิ๋นปื้นเมืองตังเหนือ สุดยอดครับ ข้าวอุ่นๆ ฮ้อนๆ กำ นี่ครับ เป่าข้าวให้ก่อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้องได้หยังกิ๋นแลงครับ ทักทายมาหากั๋นได้เนาะ ช่วงนี้โควิดระบาด บ่ต้องว่าของกิ๋นลำก็ได้ครับ ทักทายหากั๋น ตังอื่นตังใดเหตุก๋ารณ์เป๋นจาใดพ่องเนาะ นี่ บ่อยากจะเอ่ย มันลำสุดยอด สะเหลียมลวกครับ ว้า ตี้ผมปรุงไปตะกี้ ผมบ่ได้ปรุงเพิ่มเติมไปเลยนะครับ อื้อหือ โดด เนี่ย ได้ความส้มจากส้มป่อยเนาะ กับมะเขือส้มครับ อดเอา อดเอา มะเขือ อื้อหือ กรอบเหมือนกั๋น อย่างตี้เกยบอกไปเนาะ กิ๋นลาบกิ๋นซ่า มันผักอย่างเงี้ย มาจับคาวมันน้อยเนาะ สุดยอด ป้อแม่ปี้น้อง ลาบเมืองๆ บ้านเฮาครับ กับลูกเพจคอมเมนต์เข้ามาเนาะ ขอหื้อเยียะอาหารเหนือ อาหารเหนือเมินๆ นะครับ เยียะตลอดชีวิตนะครับ จ๋นกว่าจะต๋ายไปเนาะ เนี่ยตลอดครับ จะมาหื้อป้อแม่ปี้น้องได้หันหน้าหันต๋าผมกู้แลงครับนี่ มะเขือแจ้น้อย หอมเตียม สด ยอด ลูกโดด เป๋นอย่างตี้สุดยอดเลยนะครับ ลาบป๋านี่เฮาต้องมีอะหยังตี้เป๋นน้ำตวยเนาะ อันมันจะแก้มนะครับ ครับ ลูกโดด พริกนี่ปอเผ็ดโอกาส พริกจินดาแดงพี่เนาะ เฮ้ย สุดยอดของแต๊ เหลือมดก หวานเป๋นลม ขมเป๋นยาครับ กิ๋นข้าวนักๆ จะได้แข็งแรง ป้อม ข้าวอุ่นๆ แก๋งฮ้อนๆ จ้อนของเฮาครับ บ่ดีใจ๊ร่วมใผเนาะ ช่วงนี้โรคระบาด ใผบ่กั๋วก็ง่าวเนาะ ผักพืช ผักสมุนไพรบ้านเฮา ฮ้อนครับ บ้านเฮา จะหนีไปตางใดได้เนาะ เกิดเมืองไทย อยู่อย่างไทยครับ มะเขือแจ้น้อย พื้นที่กลุ่มเสี่ยงอย่างอำเภองาวเนาะ ขอเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อเปิ้นเนาะ หื้อผ่าป๊นวิกฤตไปหื้อได้นะครับ อันลำปางเฮาน่าอยู่ ลำปางเฮาน่าอยู่ จ้วยกั๋นคนละไม้คนละมือ บ่ใจ้ว่ายกหื้อกับเจ้าหน้าตี้นะครับ จ้วยกั๋นเป๋นหูเป๋นต๋า เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น บ่มีลดลงอะ มันจะได้เห็นเนาะ หอมเจียม ของมักของน้องซุนฮี ผมปั้นหนึ่งเนาะครับเนี่ย เป๋นแนวลูกอาบน้ำเหมือนเดิมครับ จ้วยกั๋น ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนครับ เปิ้นเกิดมาแล้ว เลี้ยงเปิ้นหื้อคุ้มค่า ลูกนะ ไปเอาเปิ้นไปทิ้งไปขว้างอย่างในทีวีเนาะ เอ็นดูเปิ้น ส้มป่อยนี่กิ๋นได้นะครับเนี่ย ฮ้อน จุกำใดเหมาะกำนั้น ลาบปลาดุก สุดยอด ของเครื่องเทศตังเหนือ เกลือแจ่มน้อยครับ กำเนาะ บ่อยากจะหยุดเหมือนกั๋นนะครับ ลาบ จัดนักจัดหลายเหลือน้อยเดียวนะครับ หอมเครื่องเทศตังเหนือ หอมข้าวคั่วนะครับ ลาบปลาดุก ลาบปลาดุกถ้าบ่ใส่ข้าวคั่วนี่ปุ๊ดถ่าเลย ก่อนจะลา ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องฮักษาสุขภาพตวยนะครับ จ๋ำเป๋นบ่ต้องออกจากบ้านครับ โดยเฉพาะคนแก่อายุ 50 ป๋ายขึ้นไปเนาะ เป๋นความปรารถนาดีจากน้องซุนฮีครับ วันนี้ถ้าบ่ลำหื้อเตะครับ